เลขวิ่งเงินล้านครับให้ 2 ออก 324 ล่าง 26 มาบนล่างครับ งวดที่แล้วให้มาครับได้ 8 นะครับ ออก 852 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 11 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของเลขวิ่งสนามบินน้ำครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับผมเนาะก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดู เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านครับ ได้ 2 ครับ ออก 3 2 4 ล่าง 2 6 ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะเพิ่นให้มา 8 ครับ มาหลักร้อยครับ เลขออกครับ 852 นะครับ งวดนี้ครับเดี๋ยวให้ดู งวดนี้ครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ ได้ 5 นะครับ งวดนี้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะเป็นเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ นี่ครับให้ 8 ออก 852 ครับ งวดนี้นะครับ เลขวิ่งเงินล้านครับได้ 5 นะครับผม เน้นย้ำครับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ กดติดตามได้ครับผมเนาะทาง YouTube ครับ ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับ ทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะตอนนี้ก็หยุดลงคลิปก่อนนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์ครับผมเนาะมาติดตามได้ครับ ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ ถ้าชอบครับผมฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์เนี่ยครับผมเนาะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ <coughs> เลขวิ่งเงินล้านได้ไปแล้ว มาดู ชุดเต็มบนล่างครับผมเนาะชุดเต็มเดี๋ยวให้ดูก่อน ชุดเต็มบนล่างครับของอาจารย์รันพนมไพรครับ นี่ครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่ 7 กับ 9 ครับ จับคู่ให้ 72 75 79 ครับ 91 92 95 ครับ เน้นที่ 79 แล้วก็ 91 นะครับ แล้วก็ เลขวิ่ง VIP ครับ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ บนเด่นที่ 7 ครับ 79 ตัวเดียวนะครับ ล่างเด่นที่ 9 ครับ 91 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวครับผมเนาะชุด 3 ตัวครับ 5 7 9 เม็ดเดียวครับ ตัดเล่น 2 ตัวมี 5 7 5 9 แล้วก็ 79 นะครับ โอเค โอเค คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นของ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับหรือว่าอาจารย์รันพนมไพรครับผม <coughs> ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขวิ่งสงขลาก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามี FC ทางช่องขอมาครับผมเนาะ เลขวิ่งสงขลา ผมลงคลิปตั้งแต่หลังเลขออกมือแรกครับผมเนาะนี่ครับ แต่ว่าก็มี FC ทางช่อง บางคนก็บ่เห็นครับ เน้นย้ำเลขวิ่งสงขลานะครับบนครับเด่นที่1ครับล่างครับเด่นที่0นะครับ ส่วนชุดจับคู่นะครับชุดจับคู่ให้ บนครับ5 7 1ตัดเล่น2ตัวครับ5 7 7 1 5 1ครับเน้นที่5 7 1แล้วก็71นะครับล่างครับ03 07ครับล่างครับ03 07นะครับ มาดูเลขวิ่ง สนามบินน้ำดีกว่าครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ ของอาจารย์ รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ ดูในกลุ่มอาจารย์ต้อยก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อย ในกลุ่มอาจารย์ต้อย มีแต่ผลเลขลาวกับเลขลาว เลขไทยไม่ค่อยลงไม่ค่อยลงเลยอาจารย์ต้อยช่วงนี้ มีแต่เลขลาวครับผมเนาะนี่ครับมีแต่เลขลาวครับในกลุ่มอาจารย์ต้อยนะครับ มาดู เลขวิ่งสนามบินน้ำดีกว่าครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับนี่ครับ งวดนี้นะครับ9เม็ดเดียวครับเลขวิ่งสนามบินน้ำครับงวดนี้นะครับ9เม็ดเดียวครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ งวดนี้ให้มานะครับผมเนาะ9ครับ ให้มา9ครับผมเม็ดเดียวครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ นี่ครับ 9 เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำลงวันที่ครับ 16/8/68 ครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับ มาแคปหน้าจอเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับงวดนี้ให้มาครับผมเนาะให้9ครับผม9ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ให้9นะครับ91 92 95 79นะครับติด9นะครับผมเนาะนี่ครับ ถ้าติด9จะมีอยู่4คู่นี้นะครับ แคปหน้าจอครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ เดี๋ยว คลิปต่อไป จะลงของ แม่สุพรรณบุรีดีกว่าครับคลิปต่อไปนะครับเป็นของแม่สุพรรณบุรีนะครับล่างอย่างเดียว สูตรนี้เดินดีเข้ามาแล้วหลายงวดติดต่อกันครับผมเนาะ แต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่องหลักช่องพหัสคนเดิมไม่ใช่ช่องพหัส Channel ตอนนี้งดลงคลิป2สัปดาห์นะครับมาติดตามได้นะครับทางช่องพหัสคนเดิมนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ